วัดมหาธาตุวรวิหาร เมืองเพชรบุรี500 กว่าปีที่วัดสร้างมา พระอารามหลวง แหล่งธรรมพระศาสนา ชาวคลองกระแชงศรัทธา ญาติโยมหลังมาเกื้อกูล ด้วยความมุ่งมั่นและด้วยความดี พระราชสุวรรณมุนี หลวงพ่อแคล้วพัฒนาคำจุน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อุกขิตตะขัตขมติหัตถสุทารุณันตัง ธาวันติโยชนะปะถังคุริมารวันตัง อินทีภิสังกตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิติณ บัดนี้ จะได้รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในชัยมงคลกถา พรรณนาถึงเรื่องชัยชนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้จะได้พรรณนาถึงเรื่องชัยชนะของพระพุทธองค์ต่อองคุลิมาลโจร ผู้แสนดุร้ายโหดเหี้ยม ร้ายกาจฝีมือฉกาจฉกรรจ์ ก็เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับสติปัญญาบารมีและเพิ่มกุศลบุญญาราศี แก่ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาประชุมพร้อมกัน มาสวดมนต์ไหว้พระมาฟังพระธรรมเทศนาณพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุวรวิหารแห่งนี้สืบต่อไป วันนี้จะได้กล่าวถึงเรื่องชัยชนะของพระพุทธองค์ ที่ทรงมีต่อองคุลิมาล ถ้าถามว่าองคุลิมาลนั้นคือใคร องคุลิมาลนั้นก็คือบุตรของพราหมณีชื่อว่ามันตานีในครั้งสมัยพุทธกาลนั้น ซึ่งก็เป็นภรรยานางมันตานีเนี่ยเป็นภรรยาของปุโรหิต ปุโรหิตก็คือพ่อ ขององคุลิมาลมีฐานะ มีฐานันดรหรือมีอาชีพเนี่ยเป็นปุโรหิตในเมืองสาวัตถี ซึ่ง องคุลิมาลนั้นเนี่ยเกิดในฤกษ์ของดาวโจร เกิดมาเนี่ยยังไงต้องเป็นโจรแน่ๆเขาเรียกว่าดาวโจร เพราะนั้นบิดาเนี่ยจึงคิดว่า เกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องเป็นภัยต่อผู้อื่นก็คิดจะฆ่าเสียตั้งแต่ตอน เกิดออกมาใหม่ๆเพื่อจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคือเพื่อไม่ให้ไปทำอันตรายต่อผู้อื่น แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็นเจ้าเมือง สาวัตถีอยู่ในขณะนั้นเนี่ยก็ทรงไม่เห็นด้วยกับปุโรหิตว่าจะฆ่าลูกตัวเองเพราะว่าเด็กนั้นเนี่ย เป็นผู้บริสุทธิ์คือถ้าหากอบรมบ่มนิสัย ให้วิชาความรู้ที่ดีมีอาจารย์ที่ดี คอยอบรมให้มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นคนดีได้เหมือนกัน นางพรหมณีเนี่ยจึงตั้งชื่อให้บุตรของตนเองว่าอหิงสกะ อหิงสกะนั้นแปลว่า ผู้ไม่เบียดเบียน นั้นอหิงสานะคือไม่เบียดเบียน คือไม่เบียดเบียนผู้อื่น ครั้นเมื่ออหิงสกะหรือ องคุลิมานั้นเนี่ยได้เจริญวัยหรือเติบโตขึ้น แม่ ของอหิงสกะเนี่ยก็ได้ส่ง ไปเรียนหนังสือไปเรียนสรรพวิชาณเมืองตักกศิลา อหิงสกะนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพียรหนังสือจนแตกฉานในวิชา จนทำให้เพื่อนๆเนี่ย เกิดความอิจฉาริษยาเพราะอหิงสกะเป็นคนดีเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่รักใคร่ของครูบาอาจารย์เพื่อนๆเนี่ยก็ชักรำคาญก็เรียกว่า จงเด่น จงดีแต่อย่าเด่นเขาว่าอย่างนั้นจะเป็นภัยเพราะไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินอหิงสกะเนี่ยทำตัวโดดเด่นดูดีดูเก่ง ดูเลิศไปทุกเรื่องเพื่อนก็ด้อยไปหมด ก็เพื่อนก็เลยคิดอุบายที่จะ เขาเรียกว่าจะ ฆ่าให้ตายหรือว่าจะ ให้ขับไล่ออกจากสำนักก็ไป ยุยงด้วยอุบายต่างๆจนอาจารย์เนี่ยก็หลงเชื่อนะบอกว่าอหิงสกะเนี่ยเป็นศิษย์ที่จะล้างครูเป็นศิษย์ที่จะฆ่าครูตัวเอง พูดไปพูดมาอาจารย์ก็เขาเรียกว่า หลงเชื่อลูกศิษย์นะมี โมหะคือมีความหลงอยู่ ก็ จนครูเนี่ยก็คิดจะกำจัดลูกศิษย์คนนี้เหมือนกันแต่ก็ครั้นจะฆ่าด้วยตัวเองเนี่ยก็เกรงว่าจะตกเป็นที่ครหาว่าฆ่าศิษย์ตัวเองตายแล้วก็มีความผิดใหญ่หลวงดังนั้นเนี่ยก็คิดได้วิธีเดียวเท่านั้นที่จะกำจัดอหิงสกะไปก็คือไปยืมมือคนอื่นเนี่ยให้มาฆ่า นะโดยไปบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจะสอนพระเวทชั้นสูงสุดในสำนักให้แก่ อหิงสกะ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งว่าจะต้องไปตัดนิ้ว คนมาให้ได้ 1,000 นิ้ว เอามาให้อาจารย์เพื่อจะได้บูชาเทพเจ้าจะได้สอนวิชาสุดยอดเคล็ดลับวิชาให้กับองคุลิมาล แต่เดิมเนี่ยชื่ออหิงสกะแต่พอเอานิ้วมาร้อยที่คอเป็นพวงมาลัยจนจะครบ 1,000 นิ้วเนี่ยก็ได้ชื่อใหม่ว่าองคุลิมาลก็แปลว่าผู้นำนิ้วมาร้อย เป็นพวงมาลัย ทีนี้ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้นได้ตรวจดูดวงชะตา ดูสัตว์โลกของเราแล้วเนี่ยก็พบว่ามีองคุลิมาลเนี่ยปรากฏในพระข่ายพยานของพระองค์ แล้วรู้ต่อไปว่าองคุลิมาลนั้นเนี่ยจะเป็นมหาสาวกคือเป็นพระสาวกที่สำคัญอีกรูปหนึ่งในพระพุทธศาสนาเช้าวันนั้นเนี่ยพระองค์จึงเสด็จไปโปรดองคุลิมาล ในขณะนั้นเนี่ยองคุลิมาลกำลัง ถือดาบวิ่ง ไล่ตัดนิ้วมือคนอยู่จนเขาเรียกว่าจนจะครบ 1,000 นิ้วก็เหลืออีก คือตอนนั้นเนี่ยได้999นิ้วพอดีขาดอีก1นิ้ว แต่ขณะนั้นเนี่ยพระเจ้าประเสนทิโกศลกำลังจะส่งทหารไปจับตัว แม่ก็ กลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายก็เลยคิดจะไปช่วยลูกแต่ที่ไหนได้ลูกก็มัวเมา อยากจะฝึกพระเวทจนไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ใครเป็นพ่อก็คิดจะตัดนิ้วแม่เนี่ยแหละนิ้วสุดท้ายจะได้ครบ 1,000 นิ้วสักที ตามคำสั่งของอาจารย์ แต่พระบรมศาสดารู้ว่าองคุลิมาลเนี่ยกำลังจะทำมาตุฆาตคือฆ่าบิดาฆ่ามารดา ใครที่ฆ่าพ่อแม่ถือว่าเป็นกรรมหนักที่สุดคือห้ามขึ้นสวรรค์เด็ดขาดนิพพานก็ห้ามด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเสด็จไปสู่ป่าที่องคุลิมาลเนี่ยไปหลบซ่อนตัวเพื่อจะฆ่าคนอยู่ องคุลิมาลเมื่อเห็นพระพุทธองค์ของเราแล้วเนี่ย เขาถือดาบอยู่ก็วิ่งไล่ฟันทันทีเลยด้วยความดีใจว่าจะได้ อีก1นิ้วเนี่ยครบ 1,000 นิ้วแน่นอนแต่ว่าไม่ว่าองคุลิมาลจะพยายามวิ่งด้วยความรวดเร็วมากน้อยเพียงใดก็ไม่อาจติดตามพระพุทธองค์ของเราได้ทันเพราะพระองค์นั้นได้ทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ ที่พระองค์นั้นทรงเดินอยู่ ด้านหน้า ด้วยอากัปกิริยาปกติเรียบร้อยแต่พระองค์ทรงใช้อิทธิฤทธิ์แสดงต่อองคุลิมาล ก็ยังพระองค์ก็ยังคงเดิน ต่อไปเรื่อยๆไปจนถึงประมาณ3โยชน์องคุลิมาลก็หมดแรง แล้วก็ตะโกนบอกว่า สมณะหยุดเถิด หยุดเถิดสมณะพระพุทธองค์ก็ไม่ได้สนใจก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ตรัสตอบว่า เราหยุดแล้ว พุทธองค์บอกว่าเรานั้นหยุดแล้วแต่ท่านนั่นแหละ ที่ยังไม่หยุด พระองค์ก็ตรัสต่อไปว่าดูกรอหิงสกะ ที่เรากล่าวว่าเรานั้นหยุดแล้วเนี่ยคือเราหยุดฆ่า เราหยุดเบียดเบียนผู้อื่นแล้วเราหยุดแสวงหาในทางที่ผิด หยุดดำเนินไปในทางที่จะไปทำทุจริต ผิดศีลธรรมทุกประการแล้ว ดูก่อนอหิงสกะที่เรากล่าวว่าตัวท่านนั้นยังไม่หยุดก็เพราะว่าท่านนั้นยังไม่วางดาบยังไม่หยุดฆ่าคนยังไม่หยุดไปเบียดเบียนผู้อื่นและก็ไม่หยุดที่จะแสวงหาในทางที่ผิดไม่หยุดดำเนินในทางที่ทุจริตอันเป็นเส้นทางไปสู่อบายภูมิ เพราะฉะนั้นในมือของท่านเนี่ยก็ยังถือดาบอยู่ฉะไหนจึงกล่าวว่าท่านนั้นหยุดแล้ว นะเมื่ออหิงสกะเพียงได้ฟังธรรมเพียงเท่านี้นะที่พระองค์ทรงตรัสต่อ อหิงสกะหรือ องคุลิมาลเนี่ยด้วยบุญกุศลของท่านจริงๆท่านเป็นคนที่เรียนเก่งแต่หลงผิดนะเพราะอาจารย์เสี่ยมสอน ให้ไปทำผิดก็ด้วยฟังธรรมจากพระพุทธองค์แล้วก็ทรงได้ดวงตาเห็นธรรมบังเกิดความสำนึกแล้วก็วางดาบลงแล้วก็ก้มกราบพระพุทธองค์แทบพระบาทหลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงได้โปรดแสดงธรรมเทศนาต่อ องคุลิมาลจนองคุลิมาลก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดและก็ทูลขอบรรพชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นเนื้อความโดยย่อ ที่มาและที่ไปว่าพระพุทธองค์นั้นทรงเอาชนะองคุลิมาลด้วยเพียงหลักธรรมสั้นๆด้วยเพียงพระปัญญาของพระพุทธองค์ว่า เราหยุดแล้วแต่ท่านนั้นยังไม่หยุด เพราะฉะนั้นในข้อคิดในเรื่องนี้เนี่ย ถามว่าได้ข้อคิดอะไร คิดง่ายๆก็คืออย่างเช่นคนดี เราเป็นคนดีเนี่ยจริงๆองคุลิมาลเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่อาจจะหลงผิดไปบ้างในชีวิตคนเราเนี่ย อาจจะคิดผิดไปบ้างหลงผิดไปบ้าง แต่เราก็สามารถแก้ตัวได้ถ้าเราเจอบุคคลที่นำแสงสว่างนำปัญญามาให้เราอย่างเช่นเราเนี่ยเรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีความผิดพลาดในชีวิตคิดผิดพูดผิดทำผิดเรามาพบสิ่งที่ดีเราก็คิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ได้ นะ หรือ คือเขาเรียกว่าถ้าคบอาจารย์หรือถ้าเรามีอาจารย์ที่ไม่ดีหรือมีอาจารย์ที่เลวเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนเลวได้เหมือนกัน เพราะอาจารย์อาจจะสอนในสิ่งที่ไม่ดีหรืออย่างเช่นคำที่เขาว่า คำสอนในมงคลสูตรข้อแรกกับข้อที่สองเลยคือ การคบคนพาลคือถ้าเราคบคนไม่ดีเขาก็พาเราไปในทางที่ไม่ดี เราคบบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปในทางที่ดีพาไปสู่ทางที่จะเจริญในชีวิต และอย่างที่สองประการที่สองก็คือน่าจะเป็นข้อคิดที่สำคัญก็คือในเรื่องของความเชื่อ เขาบอกว่าการจะเชื่อเหมือนอหิงสกะไปเชื่ออาจารย์เนี่ยก็คือเชื่อโดยไม่ได้ใช้ปัญญาในการไตร่ตรองเขาเรียกว่าเชื่อเนี่ยต้องมีปัญญาด้วยไม่ใช่เชื่อแบบมีศรัทธาอย่างเดียว นะ อย่างเช่นกับ เรื่องที่เป็นข่าวในปัจจุบัน เมื่อกี้โยมสำริดกำลังพูดถึงหลวงปู่เณรคำอยู่พอดี คืออย่างเช่นข่าวในปัจจุบันเนี่ย คือถ้าใครติดตามข่าวจะทราบว่าล่าสุดเนี่ยถ้าใครดูข่าวใน ตีสิบนะจะรู้ว่าคุณนายดอกบัวคู่เนี่ยนะ เป็นโยมอุถากรายใหญ่ของอดีตหลวงปู่เณรคำเนี่ยนะก็ได้ออกรายการตีสิบแล้วก็กล่าวว่า อดีตหลวงปู่เณรคำนั้นนะเป็นมารศาสนาท่านว่าอย่างนั้นแล้วก็ยอมรับตนเองว่าตนเองนั้นมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ว่า คือมีดวงตาที่มืดบอด คือมืดบอดจนกลายเป็นงมงายไปคือความศรัทธาเนี่ย มันจะกลายเป็นความ มืดบอดไปได้หรือเป็นความงมงายไปหลงเชื่อแบบผิดๆไปชั่วขณะ คือไม่ได้ใช้สติปัญญาพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ จึงทำให้ได้รับบทเรียนราคาแพง คือหมดไปหลายล้าน จริงๆไปเช็คดูแล้วว่า โยม ดอกบัวคู่ถวายให้กับ วัดหรือหลวงปู่เณรคำประมาณ 20-30 ล้าน เยอะมากนะคุณนายดอกบัวคู่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือเขาเข้าใจแล้วนะแล้วก็เป็นบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้ว ดังคำที่เขากล่าวว่า ท่านว่าสี่เท้าเนี่ยยังรู้พลาดนะคนเราก็นักปราชญ์ยังรู้พลั้งได้เขาก็อาจจะผิดพลาดผิดพลั้งได้เพราะฉะนั้นการจะเชื่อสิ่งใดนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ควรจะไตร่ตรองให้ดีซะก่อนให้ลึกซึ้งซะหน่อยโดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ยควรจะศึกษาหลักธรรมคำสอนของพุทธองค์เนี่ยอย่างถ่องแท้เสียก่อนไม่ใช่เชื่อแบบตน เชื่อแบบตนก็คือมีศรัทธาเต็มหัวแต่ไม่มีปัญญาคือหมายความว่ามีแต่ศรัทธาอย่างเดียวในพุทธศาสนาแต่ไม่ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนก็จึงไม่มีปัญญา จึงทำให้ความศรัทธานั้นเป็นความงมงายไปซะจริง นั้นหลักธรรมคำสอนของพุทธองค์ที่เคยตรัสถึงเรื่องความเชื่อในหลักกาลามสูตรเนี่ยเป็นเครื่องเตือนสติได้เป็นอย่างดีพระองค์ทรงสอนว่าเชื่อสิ่งใดๆเนี่ย จะต้องมีหลัก ต้องไม่งมงายต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นว่าสิ่งนั้นมีคุณหรือมีโทษอย่างไร ซึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้ในกาลามสูตรเนี่ยมีอยู่10ประการประการที่1ก็คือ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามกันมา อย่าเพิ่งเชื่อ คือเขาเล่ากันมาเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อโยมสำริดถูกหวย10ล้านเนี่ยอย่าไปเชื่อนะอาจจะถูก20ล้านก็ได้คืออย่าเพิ่งไปเชื่อก่อนเพราะนั้นเนี่ยคือการที่เราฟังมาเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนก็ได้ข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยนอาจจะตีไข่ใส่สีเพิ่มอีกเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อพระองค์ท่านตรัสสอนว่าอย่าเพิ่งเชื่อก่อน คนเราบางทีไม่ได้คิดอะไรใครว่าอะไรมาเราก็เชื่อก่อนแหละ อย่างที่สองคืออย่าเพิ่งเชื่อเพราะถือว่าเป็นเรื่องเก่าๆที่เขาเล่ากันมาแบบตำรับตำราตำนานบางทีอาจจะ เขียนโดยแต่งขึ้นมาก็ได้อาจจะไม่จริงทั้งหมดก็ได้อาจจะมีการเติมเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้ เหมือนนิทานนิยายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อก่อน สามก็คืออย่าเพิ่งเชื่อเพราะข่าวเล่าลือคือเขาเล่าลือกันมา ที่นี่มี ผีกระสือมีจริงผีกระหังมีจริงอะไรบางทีอาจจะไม่มีก็ได้เขาเล่าลือกันมาเขาเล่าลือกันมาอย่างนั้นแต่คือเรายังอย่าเพิ่งเชื่อก่อน ประการที่สี่อย่าเพิ่งเชื่อโดยอ้างคัมภีร์หรือตำรา อาตมาอาจจะอ้างว่ามาจากพระไตรปิฎกก็อย่าเพิ่งเชื่อ อยากรู้จริงๆโยมต้องไปเปิดพระไตรปิฎกโยมถึงจะรู้ว่าพระเทศจริงหรือเปล่าเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วเอาไปปฏิบัติว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ประการที่ห้าอย่าเพิ่งเชื่อโดยคิดเอาเอง คือเราคิดเอาเอง ไม่ได้ใช้ตำรับตำราไม่ได้ใช้อ้างใครแต่เราคือเชื่อตัวเองซึ่งเชื่อตัวเองอาจจะผิดก็ได้เพราะเราอาจจะ คิดผิดก็ได้อย่าเพิ่งเชื่อหกคืออย่าเพิ่งเชื่อโดยคิดหรือคาดคะเนอนุมานเอา คือเหมือนสุ่มสี่สุ่มห้าคือคิดเอาคาดเดาเอานะ อาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อเจ็ดอย่าเพิ่งเชื่อเพราะตึกตองเอาตามอาการที่ปรากฏเราอาจจะเห็นคนนู้นคนนี้ ดูมีอาการลักษณะต่างๆแต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ คนแต่งตัวไม่ดีเราก็ไปมองว่าเขาเป็นคนอาจจะแต่งตัวไม่สุภาพเรียบร้อย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าคนรวยร้อยล้านพันล้านก็ได้เราอาจจะไปคิดว่าโอ้ยเขาเป็นยาจกขอทานเป็นคนจนไม่แน่เขาอาจ จะไปเขาเรียกว่าอย่าไปพึ่งตัดสินนะอย่าไปพึ่งตัดสินอาจจะผ้าคีริ้วห่อทองก็ได้ แปดอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าตรงกับความคิดเห็นของเราโอ้คนนี้คิดเหมือนเราเลยเราก็เชื่อเขาเลย ไม่ได้ประการที่9คืออย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าผู้พูดเนี่ยน่าเชื่อถือ อาจจะไปฟังคนนู้นคนนี้เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในสังคม ก็ไม่แน่อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขาก็ได้อย่าเพิ่งไปเชื่อเขาก่อน10อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าผู้พูดนั้นเป็นครู คือเป็นครูของเรา ดังเช่นเรื่องขององคุลิมาลเลย เพราะว่าครูอาจจะไม่รู้จริงก็ได้ หรือครูอาจจะคิดไม่ดีกับเราก็ได้อาจจะพูดไม่ดีอาจจะทำไม่ดีกับเราก็ได้อาจจะหมั่นไส้เราอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะ แต่พระพุทธองค์ทรงสอนว่าจงเชื่อก็ต่อเมื่อเราได้ ศึกษาด้วยตัวเราเองนะได้ทดสอบทดลองด้วยตัวเราเองแล้วชื่อว่าสันทิติโก และเห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นความจริงนะเป็นความจริงอากาลิโก สามารถที่จะ พิสูจน์ได้ นะให้คนอื่นมาพิสูจน์ด้วยก็ได้เรียกว่าเอหิปัสสิโก เป็นคุณประโยชน์ต่อผู้ศึกษา และก็เรียนรู้คือมีคุณประโยชน์ ชื่อว่าโอปนยิโก และเป็นธรรมที่วิญญูชนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง คือปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ และเมื่อใดที่เราเขาเรียกว่าตรวจดูแล้ว ศึกษาดูแล้วว่าธรรมนี้เนี่ย เป็นกุศลหรือเป็นสิ่งที่ดี นะ ก็ควรจะดำเนินต่อไป แต่ถ้าเราใช้เหมือนเขาเรียกว่าใช้โยนิโสมนสิการ คือไตร่ตรองให้ดีว่าสิ่งนี้ดีหรือเลว สิ่งนี้ดีหรือไม่ดี สิ่งนี้เป็นความดีหรือเป็นความชั่ว ถ้าเป็นความดีเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรจะเอาเยี่ยงเอาอย่าง คือให้คิดแบบใช้สติปัญญานะ ไม่ใช้แต่ความศรัทธาอย่างเดียว ก็สมด้วยพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นอุเทศ เทศนาว่าอุกขิตตขัตขมติหัตถสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุริมารวันตัง อิทธิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิคือแปลความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจอมมุนีทรงเอาชนะองคุลิมาลผู้แสนที่จะดุร้ายโหดเหี้ยมร้ายกาจฝีมือฉกรรจ์ โจรองคุลิมาลเนี่ยถือดาบวิ่งไล่ติดตามพระพุทธองค์ได้เป็นระยะทาง3 โยชน์ พระจอมมุนีก็ทรงใช้อิทธิฤทธิ์แห่งใจอิทธิฤทธิ์แห่งปัญญา เอาชนะด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนี้ขอความมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านเถิด เทศนาปริโยสาเนในอวสานเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอนุภาพของหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุวรวิหารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ญาติโยมได้กราบไหว้เคารพบูชา ขอจงมารวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยอำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต รัตนตยานุภาเวนะขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์ไม่หลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์ กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีแด่ท่านาธิบดีทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อาตมาภาพพระประธานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในชัยมงคลกถามาโดยประสงค์ ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวริวหาปุราปริ ปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ เตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจัง มุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพะลัง
สมัยอยุธยา ล่วงมา สมัยรัตนโกสินทร์2475 จารึกมาย้อนยิน เสด็จเยือนถิ่น เมืองเพชรบุรี ล้นเกล้ารัชกาลที่ 7สมเด็จพระปกเกล้าองค์นี้ เสด็จเยือนณที่วัดมหาธาตุวรวิหาร
ข้อคิดที่ได้จากวันนี้ก็คือ เรื่ององคุลิมาล องคุลิมาลนี้ ตั้งแต่ตอนที่สมัยตอนเป็นเด็กนั้น เป็นเด็กที่มีความกตัญญูเป็นเด็กที่ฉลาดปราดเปรียว ไปเรียนสำนักกับอาจารย์ ทีนี้เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีความ ฉลาดปราดเปรียวเกินตนเอง อาจารย์ก็เลยหลงผิดจากคำที่ลูกศิษย์คนอื่นๆได้พูดใส่ร้ายให้องคุลิมาลนั้นเสื่อมเสีย หรือว่าศิษย์คิดล้างครู อาจารย์ก็เลยคิดอุบายที่จะทำให้องคุลิมาลตาย แต่จะตายด้วยไม่ใช่มือของอาจารย์เอง ก็เลยวานให้ คนอื่น ไปบอกว่า ถ้าอยากจะได้เวทมนต์คาถาหรือพระเวทอันสูงสุดนั้น จะต้องไปตัดนิ้วผู้คนบริสุทธิ์ ให้ได้มา 1,000 นิ้ว และในขณะนั้นเอง องคุลิมาลก็ไม่ได้ไตร่ตรองว่าเหตุที่จะเกิดขึ้นในภายหน้านั้นจะเป็นอย่างไร องคุลิมาลก็เลยเริ่มตัดนิ้วผู้คนไปมากมาย แล้วก็เอามาร้อยเป็นพวงมาลัยห้อยคอตนเอง แล้วนายตัดไปเรื่อยๆนั้น นิ้วนั้นก็เกือบจะครบ1,000 นิ้ว คือ ได้ 999 นิ้ว ทีนี้แล้วด้วยความอำมหิต ด้วยความหลงผิด ในการที่จะได้ความรู้อันสูงสุดนั่นก็คือพระเวท ก็คือเห็น มารดาของตนที่จะมาห้ามมิให้ทหาร ของพระราชาที่สั่งมาให้จับองคุลิมาลนั้น มารดาก็เลยมาห้ามทหารในขณะนั้นเอง องคุลิมาลก็ได้เห็นมารดาของตน และก็หลงเป็นคนอื่นไป เพื่อจะตัดนิ้ว แต่องค์พระศาสดาท่านจงใคร่ครวญท่านจงเห็นว่า ถ้าองคุลิมาลนี้ ฆ่ามารดาตัวเองไปก็จะเป็นอนันตริยกรรมหรือเป็นมาตุฆาตนั่นเองพระศาสดาท่านก็เลย เสด็จไปหาองคุลิมาล โดยทำแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หลอกล่อให้องคุลิมาลเดินตามหลังมาในขณะนั้นเอง องคุลิมาลก็เห็นพระศาสดา ก็ไล่ องคุลิมาลก็เลยเดิน วิ่งไล่เพื่อจะฆ่าพระพุทธองค์ ข้อคิดที่ได้จากวันนี้ก็คือการที่ไม่ยอมไตร่ตรองอะไรให้ดีก่อน ก่อนเหตุที่เกิดขึ้นมันก็จะนำพาความเสียหายมาให้และอีกอย่างก็คือการที่ไปทำร้ายจิตใจของผู้อื่นให้มีความเศร้าโศกเสียใจหรือกระทั่ง ทำร้ายแม้กระทั่งชีวิตของผู้อื่น ฉะนั้นแล้วก็รวมมาจากการที่ตนเองไม่ยอมไตร่ตรองหรือฟังคำแล้วคิดทบทวนให้ดีก่อน ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
ขอเจริญพรญาติโยมทุกคน กับผมสามเณรพีรพลพิมพ์ยันทึก อาจารย์ที่ได้เทศพระสัทธรรมเทศนาเมื่อ ที่แล้ว ชื่อพระอาจารย์สิทธิโชคสิทธิทโย ข้อคิดที่ได้จะมาพูดวันนี้ก็คือ การเบียดเบียนหรือการทำร้ายคนอื่นนั้นมันผิด เหมือนที่องคุลิมาล หลงเชื่ออาจารย์มากเกินไป เกือบจะตัดนิ้ว แม่ของตัวเอง ไปแล้ว ขอบคุณครับ